นายวิสา พูลสิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่ง งานสำรวจออกแบบรายละเอียด และจัดทำรายละเอียดผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการก่อสร้างทางรถไฟ ช่วงชุมพร ท่าเรือน้ำลึกระนอง โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ และรับฟังข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำไปประกอบการศึกษา และพิจารณาประกอบการปรับปรุงแนวทางการศึกษา ให้เกิดความเหมาะสมต่อไป ซึ่งได้รับความสนใจจากหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น สถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้ฝากถึงพี่น้องประชาชน ส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ร่วมในวันนี้ได้ร่วมกันช่วยกันแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้โครงการมีความเหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทุกภาคส่วนมากที่สุด